ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้ผมจะมาเปิดตัวให้ดูนะ ว่าตัวผมมีอะไรบ้างปัจจุบัน ออฟแมว แล้วก็เดี๋ยวผม test damage ให้ดูด้วยว่า เฮ้ย cap tier เนี้ยผมตีเข้าเท่าไหร่ยังไง มีแค่มองนะ ผมเอามองเจสันมา test ให้นะ อาวุธทีโบหนึ่งช่องนะกิฟทีเพนกิฟหนึ่งช่อง แล้วก็โล่ทีโบ หนึ่งช่อง ส่วนทีเพนผมรอแก้เป็นทีโบนะ อ่า มันเวลสิบสี่แล้วแหละ ผมไว้ ไว้มีเพชรค่อยแก้ แล้วก็ค่อยคำนวณว่าจะไปออฟเมลสี่สองหรือว่า สี่บวกก่อนดีนะ ผมก็จะไล่อาวุธ โล่ แล้วก็เสื้อนะฮะ เสื้อวิท วิททุกช่องนะของผมวิทย่อน อ่า จริงอันนี้ผมก็ ชิ้นนี้ปลดสี่สองแล้วนะ ผมไม่ได้บันทึก แล้วก็มูลไลท์อัพดาวของเมื่อวานที่อัพได้ รับติดมานะ ก็ประดับ เป็นอิสลูดกับกิฟเฟน กิฟเฟนช่องหนึ่งฮะ ไว้รอโยกไป ออฟการ์ดนะ ออฟการ์ดแล้วออฟการ์ดสิบสี่ แล้วผมจะย้ายออฟการ์ดผมจะย้ายไปอย่างละช่อง เอ้ยเอออย่างละช่องนะ ช่องละชิ้น ว่าจะไปสักสามช่อง จะเอาไฟอันนี้ไป ไฟลดไล่ แล้วก็โหลดเดี๋ยวทำสิบห้าช่องหนึ่งก่อน เราค่อยย้ายไป มันจะได้แบบตกสี่สองด้วย เพราะว่าผมขาดแค่โล่ เสื้อ แล้วก็มาสองเวล อาวุธเวลหนึ่ง กดสี่สอง สี่สองน่าจะแรงขึ้นอยู่ฮะ คร่าวๆก็มีประมาณนี้ ส่วนโอซิริสผมไม่ได้ใส่มานะ โอซิริสอยู่อยู่นี่ โอซิริสดาว ตอนนี้ผมขาดทีโบ ไว้รอแก้อะไรครบก่อนค่อยใส่โอซิริส ดูกันว่าผมตีเท่าไหร่อ่ะ จะดูไส้ในก่อนก็ได้ ไส้ในข้างใน ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เจาะดิก ผมเหลือหกร้อย หกร้อยบวก สองเจ็ดเก้า ตีไปสองแปดศูนย์ก็ได้เป็นแปดร้อยแปดสิบคร่าวๆแล้วก็พีโบ สองสามหก ไม่ได้กินอาหารนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าผมโยก โยกช่องเนี่ยไปได้อะผมจะได้พีโบหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเกือบสามร้อยแล้วนะ ถ้ากินอาหารด้วยก็น่าจะสามร้อยพอไฟเออได้อีกหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นสองเก้าหกกินอาหารห้าเปอร์เซ็นต์ก็สามร้อย ชิ้นอื่นยังไม่ย้ายรอ รอขึ้น รอขึ้นเวล ก่อนค่อยย้าย ไฟ standard ผมร้อยห้าเก้านะ ผม test ให้ดูว่าตอนนี้ตีมอง cap เก้า ตีเข้าดอกเท่าไหร่ เอาแบบไม่ buff ดาบก่อนนะ โอ้สี่ล้านแล้ว สามล้านเก้า ตัวนี้กบเขาอ่าไม่มีรีดักเลยนะเขารี รีมายังแก้ไม่ไม่ครบเวลยังน้อยอยู่ เดี๋ยวรอ buff ดาบเต็มดูว่า damage ขึ้นเท่าไหร่ ยี่สิบฮิตละดูฮะ ห้าล้านกับสี่ล้านสองฮิตก็เก้าล้านนะนี้สี่ล้านเก้า นี้เจ็ดล้าน ถือว่าแรงขึ้นมาเยอะอยู่ เยอะเลยอ่านดูเกสเฟิร์สได้ อืมโอเด้งเนาะมันเลยไม่ขึ้นตัวเลข แรงๆนะ เดี๋ยวถ้า แก้ออฟกิฟส่วนพีโบได้น่าจะแรงกว่านี้หน่อย แต่ผมก็ถือว่าพอใจแล้วนะในแคปแปด ถือว่าแรงมากเพราะว่าปกติผม เล่นข้ามกับแคปเก้าแคปสิบตลอดนะ จะได้เปรียบมองหน่อย จะได้เปรียบหลายๆอาชีพหน่อยพวกพารามันเลยเล่นได้แคปแปด ดูปิงเกตฮะ สิบล้านนะ เกตได้ผมสิบล้าน ห้าล้านกว่าบวกสี่ล้านกว่าสามล้านคร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะไม่น่ามีอะไรเพิ่มละแต่ถ้าแบบไหนมีบัฟเพลงขึ้นของพาราก็จะแรงขึ้นอีกนะ เป็นไดอานี้สองฮิตสิบล้านนะฮิตละห้าล้านสิบล้านก็ ก็เยอะนะผมว่าแคปแปะที่แบบ สี่แคปเก้า เก้าแคปสิบห้าล้านผมก็พอใจแล้วนะเอาจริงๆนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ มีประมาณนี้ไม่มีอะไรละ ส่วนอาวุธเงาผมก็เงาแปดนะอัพตันเกือบหมดนะ อันเนี้ยผมจะยังไม่อัพนะผมไว้เก็บล่ออนาคตหน้า เผื่อเผื่อจะขึ้นเงา ต้องมีอัพล่อ อันนี้ก็อัพตันนะอันนี้ตันนะอันนี้ไม่ตันนะมันได้สองเปอร์เซ็นต์นะผมเลยไม่ได้อัพมัน ก็โล โลนะ ในเงาสำคัญมากนะ เนี่ยถ้าติดแบบเมื่อกี้มันจะแรงขึ้น skill ทุก skill เรามันจะแรงขึ้นหมดเลย ส่วนไอ้พวกโล่ พี พี ผมยังไม่ได้ test นะผม ย้ายมาจากบาทย้ายมาจากบาทมันมี มันอัพมาแล้วอะ มันอ่านไม่ตรงเพราะผมต้องมาอัพใหม่ทั้งหมดนะ ผมก็ยังไม่ได้ test อะไรไว้รอแก้ ส่วนอ่าตอนนี้เลือดผมเจ็ดสิบล้านนะเจ็ดสิบสองล้าน ผมโยกไปใส่โล่ ทีโบ ให้ดูว่าเลือดขึ้นเท่าไหร่ จะจะดู damage ได้ไหมเดี๋ยวผม test ให้เลยทีเดียว
You want to inlay cards, put some sockets in your equipment, leave it to me.
เผื่อผมใส่ พี พี เอ้ยใส่ พี โบอาจจะแรงกว่าก็ได้นะเพราะว่าตัวเจสัน reduct น้อย reduct น้อยถ้าผมใส่พีโบอาจจะแรงขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวลอง พี พี เซตเดียวกันเลย
That is the language of the fist.
เลือดผมเด้งมาเก้าสิบล้านแล้วนะเมื่อกี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองนะ โล่พีโบนี้เทียบเท่ากับโล่ลดไล่ของม้าขาวนะเลือดนะ เอช พี อ่ะ บวกเท่ากันนะ ก็เก้าสิบสองล้าน แน่นอนว่าแรงขึ้นอ่ะ ดูว่าพีเพนผมเหลือเท่าไหร่พีเพนผมหายหายไปร้อยนึงนะเป็นผิดใช่ไหมเกือบร้อยร้อยเกือบร้อยไม่แน่ใจนะ เหลือห้าร้อยกับ สองร้อยเหลือเจ็ดร้อยจากแปดร้อยกว่าเหลือเจ็ด อืมก็หายไปร้อยกว่าๆนะฮะ ส่วนทีโบผม สามร้อยนะ ขึ้นมาสามร้อย ตอนแรกมันสองห้า สองห้าสามห้าไหม ไม่แน่ใจต้องไปย้อนดูที ลองตีธรรมดาแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย สี่ล้าน สองล้าน หกล้าน นี่น่าจะได้ buff อะไรเพิ่มแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ดูดเลือดกัน ยอมเหยียบหมดทีที อ่ะ พีโบจะเป็น skill ทุบนี้มั้ยไอ้ทุบเนี้ยแรงแรงขึ้นมาเยอะอยู่หกล้าน แต่ skill มันขึ้นไม่เท่ากันนะแล้วแต่ status พื้นฐานแล้วก็ตัวคูณของมัน อืมผมฆ่าฆ่าทิ้งก่อนแล้วกันจะเกิดใหม่ อ๋อเอาเด้ง รอดู stack ไฟครบว่ามันเท่าไหร่ ยี่สิบชั้นเนาะยี่สิบชั้น เป็นสิบเอ็ดล้านเนาะห้าล้านเก้ากับห้าล้านสี่อันนี้พาโลห้าล้านครบเจ็ดล้านสาม อ่านี่คือไฟครบ ในส่วนของค่าพีโบพีโบก็จะแรงกว่าพีเพนหน่อยฮะ แต่ว่า อ่า ไม่เหมาะที่จะใช้นะ เพราะว่าเราต้องซับเพื่อนด้วยฮะ เพราะว่าเราไม่มีสัตว์เลี้ยงจึงเลือด การที่เราเดโวคิงเจได้เพื่อนมันก็ลดเลือดเราไปด้วย เลยเป็นโล่เอ็กต้าดีกว่า น่าจะดีสุดนะ มันทำให้เรายืนเล่นง่ายอะง่ายเลยแหละ ไม่ต้องห่วงเลือดเลยว่าเลือดจะลดเท่าไหร่อะไรยังไงถ้าแบบไม่ถึงตายผมว่าเจ็ดสิบล้านก็เอาอยู่แล้วนะ พี พี ผม ถ้ารวมทึบพื้นด้วยครับ พี พี สองร้อยหกนะผมไม่ได้ใส่แบ็คคอนนะ ถ้าใส่แบ็คคอนก็บวกยี่สิบเจ็ดนะประมาณสองร้อยสามสิบกว่านะ ไม่รวมอาหาร อ๋อ ถอดกาวคร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะ เผื่อใครอยากดูตัวละครอยากทำตาม หรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะ status คนเราไม่เหมือนกันนะ พาราไม่สามารถก๊อปกันได้นะฮะ เราคนนั้นจะทำอะไรมัน ก๊อปไม่ได้อะบางบางคนเนี่ย ใช้รถไล่ up skill up skill แล้วแบบ เวล skill สูงกว่าแล้วแบบมันแรงขึ้น บางคนก็ไม่ได้แรงขึ้นนะ ของผมอะมันเบากว่าพีเพนที่หายไปนะ แต่บางคนก็แรงขึ้นมันอยู่ที่ อ่าพีโบกับพีเพน ตั้งต้นเนี่ยนะสำคัญมากนะ นอกถ้าคุณอยากก๊อปก็คือแบบต้องก๊อปคล้ายๆกันเลย ต้องอยู่เมืองเดียวกันอะเอออย่างนั้นอะโอกาสก๊อปได้อยู่ แต่ถ้าแบบ
You want to inlay covers?
คุณไปดูคนอยู่กิฟแล้วคุณอยู่พายอน
Put some sockets in your equipment.
เงี้ย ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่ไม่ใช้อาวุธอะมันค่อนข้างก๊อปกันยากแต่พื้นฐานเนี้ย
Leave it to me.
อิสลูดเนี่ยเพนเก้าช่องก็ได้นะ เออแล้วแต่ แต่จริงๆผมไม่ ไม่อยากได้เพนเก้าช่องนะเพราะว่าเพนผมล้นมายิ่งใส่โล่
You want to inlay covers?
กุหลาบแล้วด้วย
Put some sockets in your equipment.
ยิ่งล้นเข้าไปอีก
Leave it to me.
ก็อนาคตก็ฝ่ายนี้จะเป็นออฟการ์ดนะ แล้วก็อันนี้ก็ออฟการ์ดช่องหนึ่งอย่างละช่อง ผมว่าจะไปอย่างละช่อง แล้วก็ลวดลายออฟกิฟผมยอมเสีย ไอเวล skill นะ เพราะว่าของผมมันไม่ได้บวกเยอะขนาดนั้นนะ damage ไปสามไปสามช่องได้นี่ก็คือแบบ god แล้วอะผมว่า god เลยแหละ แล้วก็ย้ายไปกิฟให้หมด ย้ายไปกิฟได้ทุกช่องอะนะกิฟ พอกิฟย้ายไปทุกช่องนี้จบเลย ใน tier tier ผมเนี้ย ผมว่าออฟกิฟดีสุดละ แล้วส่วนออฟการ์ดก็เดี๋ยวนี้ก็น่าจะแตะถึงกันแล้วอะเอื้อมถึงกันบ้างแล้วอะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะที่แบบเอ้ยออฟการ์ดแม่งแพงย้ายทีแบบสิบล้านช่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันนั้นมัน มันหนักไป แต่ตอนนี้เป็นผู้เล่นทั่วๆไปอะกิฟการ์ดนี่ เอื้อมถึงแล้วอะใครไปได้ก็ต้องไปอะยิ่งออฟการ์ดนะยิ่งเก่งนะถ้าไปได้นะ สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ มี ไม่น่ามีอะไรแล้ว สอง โอ้ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไม่น่ามีอะไรละ ผมไม่รู้จะให้ดูส่วนไหนแล้ว